เซ้นต์ ศุภพงษ์โพสต์ขอบคุณแฟนคลับที่ส่งของขวัญวันไหว้พระจันทร์มาให้ เซ้นต์ ศุภพงษ์โพสต์ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักที่ส่งของขวัญขนมเนื่องในวันไหว้พระจันทร์ที่ผ่านมามาให้ถึงที่ เรียกว่าไม่ทิ้งคอนเซปต์หนุ่มฮอตที่ใส่ใจและให้ความสำคัญกับแฟนคลับจริงๆ เป็นหนุ่มฮอตที่มีความน่ารักเสมอต้นเสมอปลายจริงๆสำหรับเซ้นต์ ศุภพงษ์ที่เพิ่งมีผลงานซีรีส์เรื่อง Sing Again รักอีกครั้ง สามารถรับชมย้อนหลังทุกตอนได้ที่ True ID ล่าสุดหนุ่มเซ้นต์โพสต์ขอบคุณแฟนคลับที่น่ารักที่ส่งของขวัญขนมเนื่องในวันไหว้พระจันทร์ที่ผ่านมา โดยเจ้าตัวเผยข้อความผ่านทาง IG ว่า ขอบคุณสำหรับของขวัญวันไหว้พระจันทร์นะครับ และความรักในทุกวันที่ทุกคนส่งมาให้นะครับ เรียกว่าเป็นพระเอกอีกคนที่ใส่ใจและให้ความสำคัญกับแฟนคลับเสมอมา